สวัสดีค่ะ พามาเที่ยวดูหญ้าสีชมพูนะคะ ไม่รู้เขาเรียกอะไร สีหวาน ดูเพลินๆดีค่ะ ธรรมชาติ ต้นไม้จริงนะคะ ต้นอะไรก็ไม่รู้สวยดีค่ะ เขียวๆแดงๆ
조심해. 응. 조심해.
왜? 오빠 이거 이름 뭔데요?
코스모스.
이거요? มันขึ้นสูงมากเลยค่ะ ท่วมหัว ท่วมหัวเลย มุดเข้าไปใกล้ๆไม่ไหว สูงท่วมหัว 너무 커. สวยหวานมากค่ะ โอป้ายูกิ이쁘다
자, 찍어줄게. 가운데 가 있어.
โอ้สวยหวานจริงๆ <laughs> ว้าว이쁘다 สวยหวานสดชื่นค่ะ